ครับ รีวิวแฮนค็อก100มีอะไรบ้าง นี่ฮะ ไปดูเลยขี้เกียจพูดพร่ำทำเพลง เอาละครับ เข้าเกมกันเนาะ ร้อนมากเลยเปิดพัดลมไม่ได้เดี๋ยวเสียงมันเข้าเครื่องเป็นเรื่อง มา โอ้ลูฟี่3ตัวโซโลตัวหนึ่ง กูหมวกฟาง รักหมวกฟางเหรอพวกเองรักกูหมวกฟางเหรอ ทีมผมก็หลากหลายมีโซโลจูโร่มี คาเวนดิสมีทาชิกิแล้วก็มีผมนะครับ แฮนค็อก โอ้โห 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 โดดถีบ หนีก่อนหนีก่อนโอ้ยเอ้ยลูฟี่ทาโร่มันมีนี่ไว้ ลูฟี่ทาโร่มันมี skin Elephant Gun โคตรน่ากลัวผมกลัวมาก เจอลูฟี่ทาโร่ต้องกลัว Elephant Gun นะฮะไม่รู้ทำไมแต่ผมกลัว มันแรงอะแรงจัด นี่อยู่ไหนวะหลงทิศอีกนะ ถีบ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 โอ้โห เมื่อกี้โดนแค่ครึ่งชุดไงถ้าเกิดโดนทั้งชุดนี่ตาย เอาวิ่งมาวิ่งมาหาความตาย ทาชิกิตัวนี้เก่งมากเลย คนเล่นก็เล่นเก่ง อ่ะมาแข็งแล้วก็ถีบเต็ม อ่ะโอ้โหทาชิกิโคตรโหด น่าจะเวล100หรือเปล่า แม่งโหดกว่าแฮนค็อกผมอีกอ่ะเก่งมากให้10ไปเลย ต้องเป็นคนเล่นเป็นจริงๆนะทาชิกิเนี่ยไม่งั้นแม่งตีไม่เข้าตีไม่โดนเพราะมันเป็นตัวละครที่ตีแรงวิ่งเร็วแต่ตัวบางนะครับ มันเสียที่มันตัวบางเนี่ยไม่งั้นมันจะ perfect มากเลยทาชิกิ เดี๋ยวผมขอไปฆ่าลูโฟทารี่ลูฟี่ตัวนี้ก่อนนะ ไหนครับอยู่ไหนครับเก่งครับเก่งครับโอ้โหจรวดยางยืดครับผม เก่งจัดเก่งจัด เฮ้ย ฟีทาโร่ มาฟีทาโร่ ฟีทาโร่เกือบตายโดนถีบ เก็บไป1ศพ ไม่มีเนื้อเลยเหรอจะตายแล้วเนี่ย แย่จัง จ้าเนื้อเปล่า ดูสิอ้าวโหใครแย่งวะโซโลจูโร่ไม่เป็นไรเพื่อนยังได้ใช้ประโยชน์ มาถีบเอาก็ได้วะโอ้โห พายุมังกร โหดจัด เดี๋ยวรอแฮนค็อกก่อน ผมให้ตาเหี่ยวเก่งกว่าแฮนค็อกนะ ผมไม่รู้สินี่คือเรื่องส่วนตัวของผมนะครับคือผมว่าแฮนค็อกก็เก่งอะแต่มันยังสู้ตาเหี่ยวตัวใหม่ไม่ได้ครับ ถ้า อ้าวแข็งแข็งแข็งเหรอครับอ่ะแข็งไปอีกไม่แข็งครับพี่ตัวแข็งนี่ครับตัวอะไรครับพี่ตัวคนนี่ครับโอ้โหทำได้อะไรแข็ง แต่โมโก้มีนั่นนะครับพี่อะไรครับหำเหรอครับโอ้โหมันไม่ได้หำแข็งนะเฟ้ย คุยกับใครกูคุยกับใคร ผมคุยกับใครประธานโทษคุยกับใคร 6,500เรียบร้อย โคตรมันแต่มันสู้ตายเหี่ยวไม่ได้ครับ โอเค โหดจัด โหดจัดประหลัดบอกเอ้าลืมดูเลเวลของทาชิกิน่าจะ100แหละ น่าจะหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปย้อนดูคลิป เอาล่ะ แล้วก็รอไปนะครับ ยาว
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
มา
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
มาครับมาแล้วครับผม
We are heroes
เริ่มเกม เริ่มเกมเกี่ยวอะไรวะเริ่มเกม
We are heroes tonight.
ไปครับ ไปครับผม ถือว่าวิ่งเร็วนะครับแฮนค็อกไม่ใช่คนวิ่งนะครับแต่งูเนี่ยเป็นคนวิ่งครับแฮนค็อกนั่งอยู่บนงูนะครับ งูเผาคุจา เดี๋ยว เฮ้ยทำไรอ่ะเฮ้ยทำไรอ่ะโอ้โห ยึดธงเหรอ นี่ถีบไปเลยครับเอ้าแฮนค็อกเตะแฮนค็อกสองครั้งตายเลย โหดมากเอ้าทำไมครั้งนี้มันยืนอ่ะมันไม่นั่งบนงูแล้วเหรอ มายึด เรียบร้อย นี่ยิง ยิงฟรี อะไรเนี่ย มาอะไรเนี่ยรอเหรอรอเหรอครับ รู้ว่าหรอ เฮ้ย ตายเหี่ยวตีเข้าหนึ่ง น่าอับอายจริงๆวงการตายเหี่ยวนักดาบอันดับหนึ่งเหรอครับโดนถีบเลยครับโดน จักรพรรดินีถีบตาย น่าอับอายที่สุด รุจิเสือมาว่ะรุจิเสืออ้าวรุจิเสือมาเหรอครับ กล้าครับรุจิเสือโอ้โหมัดโลกันมาอีกแล้ว มัดหกราชา อะไรเนี่ยวิ่งวิ่งมาอีกแล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโดนถีบแตก อะไรเอ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห ไปกินไอ้นี่มาแน่เลยชุดบุฟเฟ่ต์ดูเพิ่มบูท แน่เลย ในที่สุด มา Boa Hancock มีสะบัดผมด้วย อันนี้ซันจิโฮเค้กเหรอ จริงๆเกมนี้จะมีกฎว่าถ้าเกิด ซันจิเห็นผู้หญิงก็จะไม่เตะนะ <laughs> โกงเกิน มาดิครับเอ้า อ่ะรวดเดียว3ตัวดีไหมดีไหม ตายเหี่ยวตายเหี่ยวมาโดนยิงโดนยิงโดนยิงแข็ง อะไรแข็งอ่ะเอ้า ตัวแข็งไง มามุกนี้อีกแล้ว สโมเกอร์สแตมปีด น่าเป็นพวกตัวดองเพชรเนาะถึงได้มีสแตมปีดไม่ก็เป็นไอดีที่ไม่ค่อยได้เล่น ผมว่าไม่ พวกสแตมปีดนี่มันผ่านไปนานแล้ว ขอถีบสักสุดท้ายนี่ก่อนจากลา 6,800 ว่ะทุกคน โหดจัด ที่หนึ่งจะโม้เอ้า อ๋อเป็นบอทไม่มีกดไลค์บอทหน่อยบอทไม่รู้เรื่องหรอก
We were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying
โอเคครับ
till the sunrise.
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็น่าจะจบเพียงแค่นี้ครับก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ นี่ฉายาอะไรเนี่ย โอเคครับ ไม่มีอะไรมากครับไปแล้วครับขอบคุณครับ